นี่ครับหนึ่งงานกว่าๆนะครับผม ในการปักดำข้าวเจ้าหอมเพชรราตรีนะครับผมข้าวแปลงนี้นะปักดำไป พินที่เรียบร้อยนะครับอายุสิบแปดวันนะครับผมเป็นข้าวที่ได้มาจาก อาจารย์ตุลางแก่นคำกล้าพิลาน้อยเพชรชาวนาไทยอีสานนะครับเป็นข้าวที่น่าปลูกอีกหนึ่งชนิดนะครับเป็นข้าวเจ้าดำนะครับผม ข้าวเจ้าหอมเพชรราตรีนะแปลงนี้ก็อายุได้ หลังจากปักดำนะครับอยู่ที่ประมาณสิบแปดวันนะครับผมสองอาทิตย์กว่าๆนะครับผมนี่ก็กำลังแตกกอเลยนะครับตอนนี้ก็ได้ปล่อยน้ำออกนะครับเพราะว่า ช่วงแรก ที่เราปักดำก็หอยเชอรี่ก็ มาก่อกวนอยู่บางส่วนนะครับแต่ก็ ยังเหลือไว้ให้เราได้ ขยายพันธุ์ต่อนะครับผมหอยเชอรี่ก็เก็บแล้วก็กำจัดไปเรื่อยๆนะครับผมก็ช่วยได้ก็คือเราจะปักดำข้าวเมื่ออายุยี่สิบแปดวันนะครับผมเฮ้ยอายุสามสิบแปดวันขออภัยครับก็คือเกือบสามอาทิตย์นะครับผม เกือบประมาณ เกือบ เกือบ เกือบห้าอาทิตย์นะครับขออภัยครับก็คือจะทำให้ต้นกล้าของเราแข็งแรงนะครับผมแข็งแรงแล้วก็เมื่อปักดำลงไปก็จะสามารถต้านทานต่อการ ลุกล้ำหอยเชอรี่ได้อย่าง สบายนะครับผมก็ช่วยได้ ช่วยได้เยอะเลยนะครับผมในการทำแบบนี้เพราะว่าหอยเชอรี่ของเรานั้น ก็อย่างว่านะครับ เมื่อ พื้นที่ไหนแปลงไหนมี ข้าวที่อ่อนๆนะครับผมต้นอ่อนต้นไม่แข็งแรงนะครับแล้วก็มีน้ำขังนะครับหอยเชอรี่เขาก็จะ ชอบมากนะครับส่วนแปลงนี้ก็ ช่วยได้บ้างนะครับเพราะเรา ปักดำข้าวในอายุ สามสิบแปดวันนะครับแปลงกล้าของเรานี่ครับพื้นที่ประมาณ สองงานนะครับไม่ถึงสองงานประมาณ ประมาณนี้ครับหนึ่งงานกว่าๆนะครับผม ในการปักดำข้าวเจ้าหอมเพชรราตรีนะครับผมข้าวแปลงนี้นะครับปักดำไป พินที่เรียบร้อยนะครับอายุสิบแปดวันนะครับผมเป็นข้าวที่ได้มาจาก อาจารย์ตุลางแก่นคำกล้าพิลาน้อยเพชรชาวนาไทยอีสานนะครับเป็นข้าวที่น่าปลูกอีกหนึ่งชนิดนะครับเป็นข้าวเจ้าดำนะครับผมข้าวเจ้าดำส่วนคนส่วนใหญ่นะก็จะเรียกเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ทั้งหมดเลยนะครับผมเพราะว่า เป็นข้าวที่แปลกแปลกตรงที่อ่า ไม่เคยมีนะครับผมเป็นไม่เคยไม่เคยมีข้าวเจ้าดำข้าวไรซ์เบอร์รี่มาชนิด ต้นๆนะครับเขาก็จะเรียกข้าวทุกชนิดว่าเป็นข้าว ไรซ์เบอร์รี่ทั้งหมดทั้งๆที่เป็นข้าวเจ้าดำมากมายหลากหลายสายพันธุ์นะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งชนิดนะครับผมหนึ่งแปลงของเราที่ได้ทำการปักดำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอายุปักดำอยู่ที่ สามสิบแปด วันเรามานำมาปักดำนะครับ หลังจากปักดำเสร็จตอนนี้ก็อายุได้ สิบแปด วันนะครับผมจะเข้า ยี่สิบ วันแล้ว ก็พื้นที่ตรงนี้ <laughs> โดนหอย ทำลายไปบางส่วนก็รอแตกกอเดี๋ยวเรามาขยายต่อนะครับ เราสามารถแยกกอ ได้อีกครั้งนะครับผมกอไหนที่ แตกกอเยอะเราก็มาทำการขยายกอ เพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้เขาได้ ซ่อมแซมในส่วนที่ โดนหอยเชอรี่ จัดการไปนะครับ ก็ สวยงามนะครับผมเริ่มเขียวขจีแล้วนะครับ เป็นข้าวที่ น่าปลูกอีกหนึ่งชนิดนะครับผม แต่ว่าปีนี้ก็เป็นปีแรกที่ได้ทำการทดลองปลูกนะครับ ว่าข้าวชนิดนี้จะเป็นอย่างไรข้าวเจ้าดำนะครับผม ข้าวเจ้าดำเป็นเยื่อหุ้มเมล็ดสีดำนะครับผมเป็นข้าวเจ้าที่ อยากลองให้ ชิมนะครับผมหลายๆท่านบอกว่ามีกลิ่นหอมอร่อยหอมเหนียวนุ่มนะครับผม ประโยชน์เยอะก็ต้องลองครับต้อง ค้นคว้า หาข้อมูลแล้วก็นำมาศึกษา ทดลองเองนะครับผมก็นำมาหนึ่งกิโลนะครับก็มาทำการ หว่านแล้วก็ปักดำนะครับผมพื้นที่ตรงนี้จะมีน้ำขังนะครับผมน้ำขังแล้วก็การระบาดของหอยเชอรี่ค่อนข้างสูงนะครับก็เลยมาทำการ ปักดำอยู่ที่อาอายุ สามสิบ สามสิบห้า สามสิบแปดวันนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณห้าอาทิตย์นะครับผมห้าอาทิตย์กว่าๆก็ถอนมาแล้วก็ปักดำตอนนี้ อายุได้ สิบแปดวันนะครับผมต้นก็กำลังแตกกอนะครับตอนนี้เป็นช่วงแตกกอ ก็ แรกๆก็รอดพ้นจากน้ำท่วมแล้วก็หอยนะครับผมก็อดทนมา <laughs> เป็นอาทิตย์แล้วครับผมตอนนี้ก็ ฝนก็ลดลงแต่ก็เหมือนจะมีลูกใหม่มาแต่ก็ ต้นก็แข็งแรงแล้วน่าจะสู้ทนต่อ อาการ น้ำมาน้ำหลากได้นะครับผมนี่ก็คือแปลงข้าว ข้าวเจ้า หอมเพชรราตรีนะพื้นที่ตัวนี้ก็โดนหอย หอยทำลายหอยก่อกวนไปนะครับ ก็ นี่ก็คือ ผลพลอย ผลพวงจากพายุที่ผ่านมานะครับผมก็ทำให้พื้นที่เราตรงนี้ แหว่งไปนิดนึงนะครับเนื่องจากหอยเชอรี่แต่ก็ รอติดตามนะครับข้าวเจ้าหอมเพชรราตรีแปลงนี้ จะเป็นอย่างไร ปักดำปักดำเพื่อที่จะนำไปขยายพันธุ์ต่อถ้าอร่อย หอม เหนียวนุ่ม หลายๆท่านชอบก็จะนำมาขยายพันธุ์ต่อนะครับผมแปลงนี้เป็นทดลองของเราเป็นทดลองพ่อแม่พันธุ์นะครับผมเราจะนำมา ขยายพันธุ์เพื่อที่จะ ดูแลต่อไปขยายพันธุ์ต่อไปข้าวดี ที่อาจารย์แนะนำนะครับข้าวเจ้าหอมเพชรราตรีนะครับผม ก็ เราติดตามดูนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรข้าวชนิดนี้ น่าปลูกนะครับผม หลายๆท่านแนะนำมา ก็ไปรู้จักกับพี่คนหนึ่งเขาแนะนำมานะครับก็ อยากให้ท่านได้ปลูกโอเคครับผม ฝนฟ้าเริ่มไม่เป็นใจฟ้าครึ้มมาแล้วรอติดตามต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องสาวน้อยผู้ไทยใจรักเกษตรนะครับว่าจะ มาอัปเดตการเจริญเติบโตข้าวชนิดนี้ให้ดูนะครับข้าวเจ้าหอมเพชรราตรีนะครับผมรอติดตามนะครับผม ว่าจะเป็นอย่างไรต่อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ